สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Bleach Brave Souls วันนี้เราก็จะมาเปิดตู้ฮาโลวีนกันเนาะก็ตู้ฮาโลวีนตู้นี้เป็นตู้กลางเดือน ซึ่งเราก็เปิดไปในไลฟ์แล้วเนาะเราก็จะตัดมาจากไลฟ์ให้ได้ดูกัน ก็ไปดูกันเลยเราเปิดเล่นๆไปก่อนเลยหนึ่ง เปิดเล่นเปิดเล่น เปิดเล่นที่แปลว่าผีเสื้อแม่งตัวเดียว ถามจริงนะผีเสื้อเนี่ยอะไรนักหนาวะ3ตัวก็ไม่ปฏิเสธตัวเดียวก็ไม่2ตัวก็ไม่สรุปมี ผีเสื้อกี่ตัวก็ไม่ช่วยอะไรเราปะ มา step 2ต่อเลยละกันลุยๆไป2แล้วนะ ขอแบบลุงให้เห็นบ้างเถอะ เอาจริงแม้แต่หลังตู้ เฮ้ยคนเพชรน้อยเว้ย ก็บอกแล้ว ว่ามันไม่หายเกลือช่วงเนี้ยไวจัด2 step ผ่านไปไวมากไม่ได้ลุ้นอะไรเลย การันตีแล้วนะ ผีเสื้อตัวเดียวยาวเลยนะ ยาวเลย ขอฟังหน่อย
奇跡だろうと何だろうと起きてることが全てだ。
ไม่อยากได้ยินเสียงมันที่สุดเลย <laughs> โอ๊ย ถ้าตู้ฮาโลวีนไม่มาวันนี้ผมกะจะไปเปิดตู้นิยายรีรันทั้ง2 step แต่ดันมาก็เลยจัดเลย ผมได้แล้วโทชิโร่บอกไม่ใช่น้องหมาอยากหา <laughs> step 3ต้องพูดคำนี้ไม่พูด ไม่พูดพี่กี่ step ครับ ไม่รู้เลยตอนเนี้ย step 3เนี่ยดูมันดิ
傷とは
กิวมันแก้อะไรเหรอกิวแก้เรื่องเพชรค่ะ
深前に負うものだよ兄。
คือเขาเดิมเนี่ยมันคะแนนเท่าไหร่เงี้ยมันจะได้เพชรแค่ประมาณ5เขาไปแก้ให้มันได้มี10โผล่มาบ้างอะไรเงี้ยมันก็เลยจะได้เยอะขึ้น ตัวเดียว ต้องรู้สึกยังไงวะเนี่ย รีบเอามาน้ำแข็งมาแล้วเอาไปตีกิวหน่อยจริงไหมเราอยากตีกิวให้ดูนะแต่ก่อนอื่นเลย นอกจากไม่มีโทชิโร่แล้วเนี่ยไม่มีตั๋วด้วย โกแม่งเอ้ย เรนจิออกไอเซนอะไรมาก็ได้แม่งไม่ออก โอ้ย แล้วผีเสื้อมันจะมีตัวเดียวเลยนักหนาวะ 5แล้วนะ หมดตัวอีกแล้วนะ ผีเสื้อเลิกบินตัวเดียวเถอะ จะบินตัวเดียวเลยนักหนา บ้าปะเนี่ย มันจะเกลือไปไหนอ่ะ จะหาเพชรสุดยังไงล่ะทีนี้ ว้าวุ่นเลยเรา 6การันตีแล้ว ฮีโร่ไม่มาก็ได้ฮินาโมริก็ได้ เอาเหอะ สักคนเถอะ
俺は犬じゃねえ。
จบไป โอ้ย ไม่เหลือเพชรอีกแล้ว อยากได้ยินประโยคนี้แหละ โอ้เลยว่าอินุเจนี่ มันแม่งตัวเดียวด้วยนะ เกลือในเกลือ เอางี้ดีกว่า ถ้าไม่ออกคือ จี๊ดเลยอะ อ่ะก็ผลจากการที่เรากดไปเนาะทั้งหมด 6 step ด้วยกันก็ออกฮิซึกายะใน step ที่ 6 พอดีเนาะก็จริงๆเรียกได้ว่าถ้าไม่มีการันตีเราก็ไม่ได้อะไรเลยนะ ถ้าไม่ได้การันตีนี่ไม่มีสักตัวเลยนะ 5 ดาวเนี่ยโคตร ทำไมบางคนเขาบอกกดออกง่ายจังวะ นั่นแหละเราได้มาแค่ฮิซึกายะเนาะก็เดี๋ยวรอรีวิวเนาะสำหรับฮิซึกายะแล้วก็ในรีวิวเราจะมีตีกิวไว้ด้วยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเอาไปตีกิวเหมือนกันมาดูกันว่าฮิซึกายะตีกิวจะเป็นยังไงเนาะก็รอดูในรีวิวแล้วกัน โอเคก็สำหรับเปิดตู้ก็เท่านี้เลยเนาะ เพชรหมดอีกแล้ว โอเคก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์แล้วพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละบาย